สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้แอดมินจะไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณแม่จอยนะครับ แม่จอยเพิ่นจะฝันแบบใดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเด้อครับเด้อเพื่อตัวเลขความฝันของคุณแม่จอยนะครับอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณแม่จอยนำกันเนาะครับเนาะ
จ้อยครับสวัสดี
จ้าจ้าจ้า
สวัสดี
ครับ
หวัดดีจ้า
แม่จอยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า
มาตาม เอฟ ซี ถามหาหลายครับ
<laughs>
งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมครับ แม่จ้อยฝันดีเนาะครับ
จ้าฝันว่าอืมฝันเห็นพระเพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นเอิ้นบอกหั้นนะ
ครับ พระ
แม่น
อืม ครับ
เพิ่นว่าอั่นซื้อเบิ่งแหน่เด้อแม่ออกเอ้ยว่าซั่นตัวใดล่ะแปดหกว่าซั่น
ค่ะแม่
อืม
ห่วยพระมาแต่ทางไหนล่ะครับ
อ้า จักเห็นเพิ่นย่างผ่านหน้าบ้านนี่
ครับ
อั่นซื้อเบิ่งแหน่เด้อแปดหกว่าซั่น
ครับ
มันแม่นบ่ว่าซั่นลองเบิ่งลองเบิ่งลอตเตอรี่ว่าซั่นห่ามันออกว่าซั่น
พระจักองค์ครับมาครับ
พระองค์เดียว
ครับ
พระธุดงค์มานี่นะ
ธุดงค์มาเลย
แม่น
พระหนุ่มหรือพระเฒ่าครับ
ก็กลางๆนี่ล่ะประมาณห้าสิบหกสิบนี่ล่ะคือแนวเพิ่นเป็นพระเนาะบัดนี้เพิ่นก็มาบอก
พระกลางๆ โอ้ครับ
แต่มักนั่นมักแปดหนึ่งแม่จ้อยมักเองนั่นแปดหนึ่ง
โอ้แปดหนึ่งเอามาแต่ไสครับนี่แปดหนึ่งนี่ครับ
มักเองนี่ล่ะ
มักเองเลขมัก
แม่นเลขมัก
โดนจิตใจขึ้นมาเลย
แม่น
ครับแปดหนึ่งครับ เดี๋ยว เอฟ ซี แอดมินกำลังเขียนนะครับเนาะ
เออ
ชอบแปดหนึ่งเลยเนาะ
แต่พระธุดงค์เพิ่นมาบอกหัน
แปดหก
แปดหกนะครับเนาะ
อืม
จ้า
เคยหูจักเพิ่นอยู่บ่ครับพระธุดงค์
บ่บ่เคย
อืมในความฝันน่ะบ่เคยเห็นเพิ่นเลย
บ่เคยเห็น แม่นบ่เคยเห็นเอ้าคือสร้างมีพระมาแท้หน้าบ้าน
อืม ครับ
มาหน้าบ้านเลย
แม่นมาหน้าบ้านนี่
โอ้บ้านเลขที่เด้ครับนี่
บ้านเลขที่หยังคุณแม่
บ้านเลขที่ก็แปดหกสองแปดหก
สองแปดหก
สองแปดหก
แม่น
ครับ
ตรงกับความฝันตัวนี้
ตรงกันเลย
บ่แม่นเพิ่นจะมาปลดหนี้ให้เฮาบ่แม่
โอ้พระธุดง
นั่น
<laughs> ลองเบิ่งเนาะ
ค์ปลดหนี้สันบ่
ครับ
ลอตเตอรี่จักหางหามันถูก
ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ได้แต่ว่าน่ะฝันจั่งซั้นน่ะก็เลยตื่น
สองแปดหก
เคยฝันเห็นพระธุดงค์บ่แม่ปกติเคยฝันเห็นบ่คือฝันครั้งแรกอ๋อเคยอยู่
เคยอยู่เคยเคยเคยฝัน
เพิ่นให้โชคบ่ที่เคยฝันมานะ
ให้อยู่เดะล่ะเพิ่นให้อยู่
ครับ
เพิ่นให้อยู่มันพอดีมันตรงกับเลขบ้านเลยนะฝันลืมสิออกตัวนี้บ่ว่าบ่ทันออกจักเทื่อเลยล่ะ
ครับ
ครับ
ปีกายนี่ออกเรื่อยตั่ว
ตัวเลขตรงกันนะคะ
บัดนี้เพิ่นให้ก็แปดหก
ครับ
เลขบ้านก็สองแปดหก
ครับ เป็นเลขสามตัวไปเลย ครับผม
แม่น จั่งว่าโอ้หรือเพิ่นสิ
แต่ว่าโดนนะเนาะครับ แม่เพิ่งมาฝันเห็นพระนี่
แม่น
อืมข้ามปียังแม่
ข้ามละข้ามื
อ มแสดงว่าข้ามปีมาแล้ว เพิ่งมาฝันเห็น
แม่น แม่น
แสดงว่าเพิ่นจะมาปลดหนี้ให้แม่ละมั้งอันนี้ เพิ่นมาบอก
จั่งว่าหั้นติ
มาบอกแปดหกบ่แม่
บอกผู้เทื่อก็เข้าอยู่เดะล่ะเพิ่น
ครับ
ครับ
มาบอก
เคยถืออยู่ติแม่
ก็แปะ แม่น
ค่ะ
แปดหกก็เป็นแปดเก้าก็ได้เดะเนาะ
ครับ หมุน
ค่ะ
โอ้
เลขหกเป็น
หมุนหมุน
เผื่อเพิ่นตีลังกา
เลขเก้า
หมุน
บ่ครับ <laughs>
เนาะพระเพิ่นก็สิบ่เป็นเก้าพระก็ได้
ครับ
ส่วนมากพระธุดงค์นี่เพิ่นมักจะปลดหนี้เนาะแม่เนาะซอยอั่น
แม่น
เฮาปลดหนี้อยู่เด้เพราะว่า
ปลด
ลอง
บางเทื่อ
หนี้
เบิ่ง
ตัวเลขโชคลาภที่เพิ่นให้มาเพิ่นมาปลดมาผายสินะแม่
แม่นอยู่แต่ว่าลองเบิ่งลองเบิ่งซื้อลอ
ค่ะ หลายคนก็ตามหาได้ตัวเลขพระธุดงค์
ลองเสี่ยงเบิ่งลอตเตอรี่จักคู่จักหยังไปซั้นแหล้ว
เพื่อโชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
เพิ่นตั้งยางมาบอกเลยบ่ครับนี่
เนาะ เพิ่นย่างมาบอกเพิ่นธุดงค์มานั่นน่ะ
ธุดงค์มาขอบิณฑบาตอิหยังนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
แม่นมา
อืม
หน้าบ้านนี่ล่ะ
ครับแนวทางดีๆครับแม่จอยครับ
แนวทางเออฝันเห็นเพิ่นจั่งว่าลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งหาเพิ่นมาให้
ตอนเห็นเพิ่นก็สิมีโชคแล้วเนาะ ค่ะ
โชคปลดหนี้ปลดสินเราก็จักเนาะ
อ่าผู้ใดที่ตามหาตัวเลขปลดหนี้มาแล้วเลขพระธุดงค์ปลดหนี้เนาะแม่เนาะ
ลองเบิ่ง แม่น
อีแม่
บังเอิญเพิ่นก็มาบอกกับตรงกับบ้านเด็กที่แม่พอดีเนาะ
ค่ะ
แม่น
บ้านเด็กที่แม่ก็สองแปดหกแม่นบ่แม่
สองแปดหก
อืมพระธุดงค์ก็มาบอกแปดหก
แม่นลองเบิ่ง
ครับ
หามันเข้า
คุณแม่จอยนะครับเพิ่นฝันนะครับ พระธุดงค์มาบอก
เออเพิ่นย่างมาธุดงค์หน้าบ้านมาบิณฑบาตมาหยังนี่ล่ะลองเบิ่งหามันออก
ครับ ก็ไว้เป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
ความฝันนะคะความฝันของของ
จ้า
ไปหยิบลอตเตอรี่ไปเด้อคุณแม่ว่าเพื่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่นะครับแม่จอยเพิ่นก็เล่าความฝันให้
คุณแม่จ่อยนะคะท่านผู้ชม
ใน
ฟังนะครับ
ในพรรษาสำเนาะ
ครับ
แม่ถ้าแม่นว่าเอาหางลอตเตอรี่อีหลีนี่แม่จะให้เอาตัวใดจ้ะ
นี่แล้วก็ตัวนี้แล้วสองสองแปดหก
อ๋อ
สามตัวนี่สองแปดหกเลยเนาะครับเนาะ
สองแปด แม่นสองแปดหกสองแปดเก้าไปซั้นแหล้วมันเลขตัวเดียวกัน
ครับ
ถ้าแม่นหยิบจับลอตเตอรี่นี่ให้เอาสองแปดหกบ่แม่
จ้าสองแปดหก
อืม พระธุดงค์ให้นี่ก็คือแปดหก
จ้า
ตรงกันกับเลขบ้านเลขที่พอดี
จ้า
ค่ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งบ่แม่
หาเพิ่นมาปลด <laughs> ปลดหนี้ปลดสินให้เนาะ
ค่ะ ถือว่าฝันดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่ะตัวเลขพระธุดงค์ปลดหนี้นะคะท่าน
ฝันเห็นพระเห็นเจ้า
ปกติคุณแม่ฝันบ่อยบ่แม่
ผู้ชม
ก็ฝัน
คือโดนๆค่อยฝัน
ก็ฝันอยู่เดะล่ะ
บ่ครับ
ฝันเห็นพระเห็นเจ้านี่ล่ะลางเทื่อก็ผู้เฒ่าผู้หยังมาบอก
เคยฝันแม่นบ่แม่
แม่นอยู่เดะล่ะ
อืม
ก็เข้าอยู่
เคยฝันแล้วเขาตรงๆบ่
ตรง
อืม
ถ้าสามตัวนี่คุณแม่ว่าให้กันไว้คือสองแปดเก้าแม่ ว่ามัน
สองแปดเก้าแม่นโตกัน
อืมครับให้ตัวกันไว้เนาะครับเนาะ
พระเพิ่นก็สิเป็นเก้า
เป็นเก้า
โอ
นะ
อืม
้
จริงๆเพิ่นมาบอกแปดหกนะครับเนาะ
จ้า
บ้านเลขที่สองแปดหก
บอก แม่น
ให้กันไว้เลขหกกับเลขเก้าก็น่าจะ เป็นตัวเดียวกันคุณแม่ว่าให้กันไว้นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวเนาะแม่เนาะ
แม่น จ้า
สำหรับสองตัวไข่เพิ่นตัดเอา
แม่น
เอาเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
แม่ถือให้แน่
ในงวดวันที่ สิบหก นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แม่จอยเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับ
เที่ยว
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ลองเบิ่งนะแม่เนาะ
จ้า
เป็นตัวเลขของแม่จอยนะคะท่านผู้ชม
โอเคครับ
ให้ตัดวินวินแล้วเนาะแม่เนาะสองตัวเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยว ให้แม่โชว์ตัวเลขแนวทางนะครับ เป็นความฝันของแม่จอยนะครับ แม่จอยมันก็ตีจากความฝันเป็นตัวนี้ด้วยครับเด้อสองแปดหกนะครับ หรือว่าจะเป็นสองแปดเก้านะครับ แต่ในใจแม่มักตัวใดที่สุดอันสองชุดเนี่ย
นี่ตัวแปดนั่นคือว่าเอานั่นไง
แปดหนึ่งเด้อ
อ๋อลืมแปดหนึ่งวะครับ
แม่น
แปดหนึ่งเอาไหม
อ๋อครับ
เลขมาก
เยอะไหม
อ๋อเลขมักเนาะครับเนาะอ่ะอ่ะ
เลขมาก
เอา
เดี๋ยว
ไปจอยแปด
ตัวนี้ก็ได้ครับนี่
เด้อครับเด้อ
หนึ่ง
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่ะ
อ่ะคุณแม่โชว์เลยค่ะอ่าตัวนี้แหละ
เอาไปเอาของคุณแม่เออนี่เต็มสูตรนะครับ
เอามือ โอเคครับผม
จ้ะ
อ่ะเป็นแปด
นี่ละตัวมากแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดหกสองแปดหก สองแปดหกอาจจะเป็นสองแปดเก้าก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
อ่ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
เลขมาก จ้ะ
วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ลองเบิ่ง
พระธุดงค์ปลดหนี้นะแม่เนาะ
จ้ะพระธุดงค์ปลดหนี้
รวยรวยยกช่องรวยยกช่อง
ครับสาธุ สาธุ
อ่ะสรุปจะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นพระธุดงค์ปลดหนี้นะคะ ของแม่จ่อยนะคะ เลขมักแปดหนึ่งนะคะ เอ่อเนี่ยคู่หายแปดหกเนาะแม่เนาะ
จ้าพระธุดงค์แปด
ค่ะ ความฝันอีกนะคะ อยู่บ้านเลขที่สองแปดหกนะคะ อาโชคโชคมันมานสุโขสุคนนะคะ
ตรงกันกับบ้านเลขที่เด้อ
ตรงกับบ้านเลขที่พอดีเนาะแม่เนาะ
ตรงเป๊ะ
แม่น
เอา
ตรงกับบ้านเลขที่ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อะไรจะบังเอิญถึงขนาดนั้นเนาะแม่เนาะ
มาแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามตัวเลขแนวทางเนาะ
<laughs> พระ พระก็มาบอกแปดหกบ้านเลขที่ก็สองแปดหกนะครับ
จ้า
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
จ้า
เลขพระธุดงค์ปลด
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่จ่อยนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแม่จ่อยเพิ่งกตีจากความฝันจะมี แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหก หกแปด สามตัว สองแปดหก นะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นมานนะครับ สวัสดีครับ